สวัสดีค่ะนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ วันนี้อยู่กับครูเปิ้ลวนัชญา พรมโชติในรายวิชาสุขศึกษานะคะ วันนี้คุณครูจะพูดถึงเรื่องความปลอดภัยในชีวิตนะคะ ความปลอดภัยในชีวิตเนี่ยก็จะแบ่งออกได้เป็น 2 เรื่องด้วยกันนะคะ ก็คือสารเสพติดกับ ข้อควรรู้เกี่ยวกับยานะคะ วันนี้คุณครูจะพูดถึงเรื่องสารเสพติดนะคะ สารเสพติดนะคะ ความหมายของสารเสพติดก็คือสารใดก็ตามอาจจะธรรมชาติ หรือกึ่งธรรมชาติ กึ่งสงเคราะห์อะไรก็แล้วแต่ที่นำเข้าสู่ร่างกายนะคะ ไม่ว่าวิธีใดนะคะออกฤทธิ์ต่อร่างกายและจิตใจนะคะมีการเสพเป็นประจำ นะคะ มีลักษณะสำคัญอยู่ 4 ประการก็คือ 1. มีอาการดื้อยา ยิ่งเสพเพิ่มมากขึ้นนะคะมีอาการขาดยาเมื่อเสพเท่าเดิมลดหรือหยุดนะคะมีความต้องการสูงนะคะ ทำให้เสพเพิ่มมากขึ้นนะคะเกิดผลเสียต่อร่างกายและสังคมอันนี้คือความหมายของสารเสพติดนะคะก็คือสารที่เข้าสู่ร่างกายนะคะไม่ว่าจะเป็นวิธีใดที่ทำให้เกิดอาการติดยาเกิดผลต่อร่างกายที่ไปในทางที่เสื่อมโทรมนะคะ มีอาการขาดยาไม่ได้ต้องการที่จะเสพเพิ่มมากขึ้นอันนี้คือสารเสพติดนะคะ ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการใช้สารเสพติดนะคะปัจจัยต่อตนเอง มีความอยากรู้อยากลอง ด้วยความคึกคะนองเพื่อนชวนนะคะมีความเชื่อในทางที่ผิดนะคะเชื่อว่าสารเสพติดเนี่ยอาจจะช่วยให้สบายใจอย่างนี้นะคะเป็นความเชื่อในทางที่ผิดนะคะนักเรียนถูกหลอกให้ใช้สารเสพติดนะคะ เพื่อลดความเจ็บปวดทางร่างกายนะคะอันนี้ก็คือปัจจัยภายในตนเองนะคะ สิ่งแวดล้อมนะคะสิ่งแวดล้อมที่เป็นปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการใช้สารเสพติดนะคะ ขาดความใกล้ชิดผูกพันในครอบครัวนะคะมีการ ใช้สารเสพติดในครอบครัวนะคะครอบครัวก็ใช้พ่อแม่ก็ใช้อยู่อะไรอย่างนี้นะคะคบเพื่อนที่เสพยาสูบบุหรี่นะคะ หรือ ทำงานใกล้ชิดกับยาโอกาสหาใช้หาซื้อง่ายอย่างนี้นะคะความกดดันทางเศรษฐกิจสังคมนะคะตลอดจนการมั่วสุมแหล่งบันเทิงต่างๆอันนี้ก็คือปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการใช้สารเสพติดนะคะ ทีนี้เรามาดูสารเสพติดใกล้ตัวนะคะมีอะไรบ้างนะคะ เราดูจากปัจจัยต่างๆแล้วนะคะนักเรียนก็ควรจะหลีกเลี่ยงเนาะปัจจัยเกี่ยวกับอิทธิพลต่างๆพวกนี้ที่อยากรู้อยากลองแล้วก็ข่มใจไม่ต้องไปลองนะคะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี นะคะ อย่าไป เหมือนกับ เป็นช่องว่างให้ตัวเองว่า เรามีปัญหาทางครอบครัวครอบครัวเรา ไม่ พ่อก็แยกกันไปทางคนนั้นไปทางเราอย่าใช้เหตุผลนี้มาเพื่อใช้สารเสพติดเหล่านี้นะคะคนที่เขา ครอบครัวไม่ อาจจะพ่อแม่หย่าร้างกัน บางคนเขาก็เป็นคนดีตั้งใจเรียนได้ค่ะนักเรียนอย่าเอาเหตุผลนี้มาเป็นข้ออ้างในการใช้สารเสพติดนะคะเราควรที่จะหลีกเลี่ยงสิ่งพวกนี้นะคะสิ่งที่เป็นสารเสพติดที่ทำให้ ชีวิตและครอบครัวของตัวเองนะคะไปในทางที่ไม่ดีนะคะ ทีนี้เรามาดูสารเสพติดใกล้ตัวเรานะคะสารเสพติดใกล้ตัวเรามีอะไรบ้างอย่างเช่นหนึ่งเลยบุหรี่นะคะ บุหรี่เนี่ยมันมีทั้ง สาร ทาหรือน้ำมันดินนะคะนักเรียน ที่เป็นคราบบุหรี่นะคะพวกนี้จะทำให้ เหนียว เป็นลักษณะเคมีที่มีความเหนียวสามารถที่จะติดปอดเป็นสารที่จะก่อมะเร็งนักเรียนดูรูปภาพสิคะนักเรียน เนี่ยนะคะ ในสมองเนี่ยมันก็จะมีอะไรคะทำให้สมองเกิดอะไร เกิดเส้นเลือดหดตัวอะไรพวกนี้ นะคะดูฟันดูตานะคะดูฟันดำเลยนะคะเพราะเป็นคราบ ดูหลอดเล็บกล่องเสียงพวกนี้ปอดหัวใจผิวหนังผู้เหนียวก็หยาบก้านนะคะนักเรียนหัวใจหลอดเลือดเนี่ยก็จะทำให้ หลอดเลือดเนี่ยตีบนะคะ การทำงานของปอดเนี่ยลดลงนะคะ ทำให้ สุขภาพของเราไม่ดีนะคะ อันนี้ก็คือนักเรียนดูจากรูปภาพแล้วนะคะก็ เป็นสารเสพติดนะคะที่ควรหลีกเลี่ยง นะคะไม่ควรที่จะไปลองหรือไป ยุ่งเกี่ยวนะคะ มันไม่ดีนะคะ ทีนี้สองสุราพวกแอลกอฮอล์ต่างๆนะคะพวกสุราเนี่ยเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ผสมอยู่นะคะนักเรียนทำให้เกิดโรคต่างๆอย่างเช่นตับแข็ง โรคพิษสุราเรื้อรังนะคะ ขาดการควบคุมตัวเอง เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะคะ ความสามารถในการทำงานลดลงนะคะ มีพฤติกรรมที่ก้าวร้าว พอจากปกติเป็นนิสัยน่ารักนะคะ เป็นคนดีน่ารักเลยพอดื่มเมา ดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปเนี่ยเปลี่ยนจากคนละคนเลยนะคะ ดังนั้นเราควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ ถ้างดได้ไม่ควรที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับพวกนี้เลย เพราะว่ามีแต่ผลเสียทั้งนั้นนะคะ ต่อไปนะคะ แอลกอฮอล์เนี่ยทำลายอวัยวะต่างๆนะคะ อย่างที่คุณครูได้บอกแล้ว ทำลายทั้งพวกระบบสมองทำให้ดื่มเข้าไปแล้วขาดสตินะคะ ทำให้โรคตับแข็งนะคะ มะเร็งตับอะไรพวกนี้นะคะ ก็คือทำลายอวัยวะต่างๆของร่างกายของเรานะคะ ถ้าเป็นไปได้รักตัวเองนะคะ เราควรที่จะหลีกเลี่ยงไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดพวกนี้นะคะ ต่อไปพวกสารระเหยต่างๆนะคะ สารระเหยเป็นสารประกอบด้วยอินทรีย์เคมีประเภทไฮโดรคาร์บอนนะคะ ที่ได้มาจากน้ำมันปิโตรเลียมนะคะ พวกแก๊สธรรมชาติต่างๆ เป็นสารที่ระเหยได้ง่ายนะคะ ในอุณหภูมิปกติ สารพวกนี้จะผสมพวกผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม อย่างเช่นพวกอะไรคะนักเรียน พวกทินเนอร์แลกเกอร์พวกนี้นะคะ สารระเหยพวกนี้นักเรียนก็ควรหลีกเลี่ยง เพราะว่าเป็นอันตรายต่อร่างกาย ถ้าเรามีการสูดสารระเหยนี้เข้าไปมากๆนะคะ พวกน้ำมันอะไรพวกนี้นะคะ ต่างๆ ตรงนี้เนาะ ตามรูปภาพนี้นะคะ ก็จะทำให้เป็นอันตรายต่อร่างกายของเรานะคะ นักเรียน อย่างที่สี่นะคะ ยาเสพติดนะคะ ยาเสพติด ยาเสพติดให้โทษนะคะ อันนี้รวมทั้ง ออกฤทธิ์กระตุ้นประสาทนะคะ ออกฤทธิ์กระตุ้นประสาท มีลักษณะเป็นเม็ดกลมๆนะคะ นักเรียน พวกนี้ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงและผิดกฎหมายด้วยนะคะตัวอย่างนี้คุณครูไม่ได้นำมานะคะ เป็นเม็ดเล็กๆนะคะ ทำให้ มีหลายๆสีทำให้กล่อมประสาททำให้เสียทั้ง มีผลต่อสุขภาพจิตใจ ผลต่อระบบประสาทแล้วก็พฤติกรรมนะคะ พวกนี้อย่างที่สี่เป็น ยาบ้านะคะ นักเรียนก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ต้องเป็นไปได้นะคะ ควรหลีกเลี่ยงเลยนะคะ อย่าไปยุ่งเกี่ยวนะคะ ทีนี้การหลีกเลี่ยงสารเสพติดทั้งหมดที่คุณครูได้พูดมานะคะ สารเสพติดมีอันตรายมากนะคะ นักเรียน สิ่งที่นักเรียนจะต้องหลีกเลี่ยงให้ปฏิบัติดังนี้นะคะ 1เลยไม่ทดลองใช้สารเสพติดทุกชนิดนะคะ หรือมีผู้ชักชวนก็ต้องปฏิเสธทันทีนะคะ 2ไม่คบกับผู้ที่เสพ ยาเสพติดนะคะ ถึงจะมีเพื่อนมาชักชวนชักนำก็ มันขึ้นอยู่ตัวเรานะคะ ว่าเราจะต้องปฏิเสธเขาแล้วก็ไม่คบคนที่เสพยาเสพติดนะคะ เราจะไปว่าอย่าไปคิดว่าอ้าวเขาไม่มีเพื่อน เราไปคบกับเขาดีไหม ทำไมถึงไม่มีคนคบล่ะ เพราะว่าเขาไปยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดนะคะ นักเรียนก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงไม่ควรคบนะคะ ข้อที่3ถ้ามีปัญหาควรปรึกษาพ่อแม่ครูนะคะ หรือผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้นะคะ อย่าตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ ถ้ามีเรื่องอะไรเกี่ยวกับพวกนี้นะคะ นักเรียนก็ ให้ปรึกษาผู้ปกครองนะคะ หรือไม่งั้นก็คุณครูก็ได้นะคะ ข้อที่ 4 มองโลกในแง่ดีนะคะ มองโลกในแง่ดี ฝึกควบคุมตนเอง เชื่อมั่นในตนเองนะคะ อย่าเป็น สร้างจิตใจตัวเองให้เข้มแข็งอย่าทำเหมือนว่า ฉันมีปัญหาฉันต้องการที่พึ่งอย่างนี้อย่าทำนะคะ เพราะว่า มันไม่ได้ส่งผลดีต่อตัวนักเรียนเองนะคะ 5 ศึกษาความรู้เกี่ยวกับสารเสพติดอยู่เสมอนะคะ สิ่งไหนที่เป็นโทษ เป็นสารเสพติด เป็นออกฤทธิ์ให้ อันตรายต่อร่างกายเนี่ย เราควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ เพื่อป้องกันตนเองจากภัยสารเสพติดต่างๆนะคะ ข้อที่ 6 ควรใช้เวลาว่าง ในการทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆนะคะ อย่างเช่นออกกำลังกาย เล่นดนตรีนะคะ อ่านหนังสือเป็นต้นนะคะ ข้อที่ 7 เข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดนะคะ ในกิจกรรมของโรงเรียนต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือชุมชนของเรานะคะ ก็ให้ความร่วมมือกับชุมชนหรือว่าทางโรงเรียนนะคะ ข้อที่ 8 ถ้านักเรียนพบเห็นพฤติกรรมเกี่ยวกับสารเสพติด ถ้าเห็นบุคคลนะคะอื่นที่มีพฤติกรรมเกี่ยวกับสารเสพติดเนี่ยนะคะ ควรที่จะแจ้งผู้ใหญ่นะคะ หรือตำรวจทันทีนะคะ เกี่ยวกับสิ่งเสพติดพวกนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน ในหัวข้อเรื่อง สารเสพติดนะคะ สารเสพติดนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ นักเรียนควรหลีกเลี่ยงอย่าไปยุ่งเกี่ยวนะคะ วันนี้คุณครู ก็ไว้แค่นี้ ไว้เจอกันสัปดาห์หน้านะคะ นักเรียนอย่าลืมทำแบบทดสอบด้านล่างของคุณครูด้วยนะคะ ในเรื่องของสารเสพติดนะคะ งั้นวันนี้ไว้แค่นี้ไว้เจอกันสัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ